ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อน Line ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับร้านเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะฮะ สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นแบลงค์กันปืนเสียงเปล่าจากค่าย Zoraki นะครับเป็น Zoraki สองเก้าหนึ่งสี่นะฮะนี่มาพร้อมกับกล่องแบบนี้นะครับเป็นกล่องเคสพลาสติกหนาๆนะครับเปิดกล่องขึ้นมาก็จะพบกับตัวปืนนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวสีเงินด้านนั่นเองมีหัวต่อพุมาให้นะครับ ตัวปืนจะเป็นคู่มือรวมนะครับระหว่าง Zoraki เก้าหนึ่งสี่ และก็ สองเก้าหนึ่งสี่ นะครับจะระบุไว้ว่าใช้กับกระสุนเก้าม พี เอ เค นะฮะแบบนี้ อ่าเป็นคู่มือรวมวิธีการใช้งานมีรูปภาพประกอบนะครับการเข้า safe การใช้งานการถอดปืนนะฮะแต่ว่าเป็นภาษาต่างประเทศนะครับการใส่หัวต่อพุประมาณนี้อ่าสเปคของตัวปืนแมกกาซีนก็บรรจุได้สิบสี่นัดนะครับสิบสี่นัดใช้กับกระสุนเก้าม พี เอ เค ขนาดน้ำหนักต่างๆนะครับแต่ว่าในนี้อาจจะไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเลยนะครับสำหรับขนาดตัวปืนอันนี้เป็นไดอะแกรมนะครับชิ้นส่วนต่างๆอ่าก็มีประมาณนี้นะครับมันก็จะวนเนื้อหาเหมือนกันนะครับวนไป แล้วก็อันนี้ตัวปืนนะครับ ตัวปืนก็จะเป็นตัวสีเงินด้านนะครับสำหรับตัวนี้อ่าสวยมากเลย Zoraki สองเก้าหนึ่งสี่ เป็นตัวที่ผมชอบมากนะเพราะว่าไกมันคมนะเห็นไหมเหนียวไกแบบนี้ นิ่มมากนะครับไก double ก็ได้นะครับขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับประมาณฝ่ามือเนี่ยอ่าฝ่ามือก็ปิดมิดพอดีนะครับแถมหัวต่อพุมาให้นะครับสำหรับตัวนี้ หัวต่อพุอันนี้เพื่อนๆที่ได้ของไปก็ยังงงนะครับว่ามันคืออะไรนะเขาใช้แบบนี้นะครับตามคู่มือเลยนะก็จะใส่เข้าไปข้างหน้านะครับมันไม่ใช่เก็บเสียงนะครับเป็นหัวต่อพุประเทศนอกเขาก็จะมีเป็น พุแสงนะครับหย่อนเข้าไปแบบนี้นะฮะแต่ประเทศไทยไม่มีนะครับเขาหย่อนพุแสงเข้าไปแบบนี้แล้วก็เวลาเขายิงมันจะมีประกายไฟจากเศษกระสุนแบลงค์กันนะครับไปโดนแล้วก็ทำให้ ตัวพลุนะครับแสงทำงานแล้วก็พุ่งขึ้นฟ้าขอความช่วยเหลือนั่นเองนะฮะก็มีเท่านี้นะครับหลักการของพลุหัวต่อพลุนะฮะอ่าถอดไว้นะครับผมอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกมาดูตัวปืนกันดีกว่านะครับผมอ่าเอากล่องออกก่อน ตัวปืนตัวนี้นะครับวัสดุก็จะเป็นโลหะทั้งกระบอกเลยนะครับจะมีเกล็ดตัวนี้จะเป็นโพลิเมอร์ซึ่งจะทำลาย checker เป็นลายคล้ายกับหนวดปลาหมึกนะครับรอบตัวปืนเลยจับถือก็กระชับมือนะฮะเนี่ยผมเป็นคนมือใหญ่นะครับแต่ว่าจับได้เต็มไม้เต็มมือนะฮะเพราะว่าแมกกาซีนของเขามีส้นแม็กที่ใหญ่แบบนี้นะครับเมื่อเราถอดแมกกาซีนออกมาเราก็จับได้เห็นไหมสังเกตว่านิ้วก้อยล้นนะครับแต่เวลาเราใส่แมกกาซีนเข้าไปนะครับส้นแม็กของเขาก็จะเต็มไม้เต็มมือพอดีเลยนะครับอ่างานสวยนะยิง double นะครับ double นกสับทำงานไกนิ่มกว่าลูกโม่นะครับสำหรับ double แล้วก็ซิงเกิลนะครับก็คือการขึ้นลำหรือว่าง้างนกแบบนี้ทำให้หน้าไกลดลงมานะครับแล้วก็เหนี่ยวไกลากไปนิดนึงนะครับก็แตะเบาๆโอ้โหนิ่มมากนะฮะถือว่าเป็นปืนที่ไกหลุดคมนะครับฝั่งขวาก็จะมีเป็นสะพานไกนะสะพานไกของเขาจะเหมือนกับบาเรต้านะครับเนี่ยสะพานไกอยู่ข้างนอกเหนี่ยวไกได้อ่า นี่นะครับด้านบนของตัวสไลด์ด้านหน้านะครับก็จะมีการเจาะ port มาสี่รูแบบนี้สวยงามนะครับด้านหลังก็จะเป็นขอล้างปลอกที่เป็นเหล็กแบบนี้ทำให้คัดปลอกได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าขอล้างปลอกอยู่ด้านบนช่องคัดปลอกขนาดใหญ่นะวัสดุก็จะเป็นโลหะสวยงามนะครับมี marking Zoraki สองเก้าหนึ่งสี่ พร้อมกับ serial number ทั้งตัวสไลด์แล้วก็ตัว frame ด้านล่างนะครับนี่แบบนี้ด้านหลังเป็นลาย selection สามารถปรับนะครับตรงนี้ขึ้นไปนะจากตรงนี้ก็จะเป็นตัว F นะครับ F ก็จะเป็น semi auto นะปรับขึ้นไปนิดนึงก็จะเป็นตัว S นะครับ S เหนี่ยวไกปืนไม่ทำงานนะครับตัวนี้จะมีเท่านี้นะฮะไม่สามารถยิง full auto ได้จะยิงเป็น semi auto อย่างเดียวนะครับ งานสวยงามมาดูน้ำหนักกันบ้าง น้ำหนักตัวปืนไม่รวมกระสุนนะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กรัมนะครับผมถือว่าน้ำหนักใช้ได้นะฮะหนักกว่าพวกปืนลูกโม่ไปนิดนึงนะครับผมนี่ มาดูขนาดกันบ้างลำกล้องตัวปืนนะฮะวัดเป็นนิ้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะครับความสูงโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้ว กว้างสุดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับ อ่า ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับสเปคของตัวปืนนะวิธีการใช้งานก็ปลดแมกกาซีนออกมานะครับแล้วเราก็เติมกระสุนซึ่งกระสุนที่ใช้จะเป็นกระสุน เก้า มม พี เอ เค นะครับแบบนี้ไม่มีหัวกระสุนนะลำกล้องปืนตันนะครับมีเหล็กกั้นข้างในนะแบลงค์กันปืนเสียงเปล่านี่ปลอกทองนะครับแล้วก็จะบรรจุกระสุนเข้าไปแบบนี้ด้านหน้าต้องเป็นสีเขียวนะครับด้านหลังต้องเป็นแก๊ป ปลอกเงินก็เช่นกันนะครับปลอกเงินจะรูเล็กกว่าแล้วก็มีความโค้งมนแบบนี้นะฮะอ่าใส่เข้ามา แล้วสุดท้ายก็จะเป็นปลอกเงินตัวใหม่นะครับเป็นหกร้อยบาร์ซึ่งจะมีรูหน้าใหญ่กว่าเขานะครับแล้วก็จะมีรอบด้านนอกนะครับเป็นแบบ taper ให้ไหลลื่นนั่นเองด้านหลังก็จะเป็นแก๊ปแบบนี้สีทอง อ่าบรรจุ เอส สิบสี่ บวกหนึ่งนะครับแล้วก็บรรจุกระสุนเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ขึ้นลำปล่อยนะฮะจากนั้นก็เหนี่ยวไกยิงป้างป้างป้างเป็นแบบ semi auto นั่นเองนะฮะปืนก็จะเกิดการคัดปลอกแบบนี้ ลูกหมดก็ค้างสไลด์ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวไปทดสอบยิงกันเลยนะครับมาทดสอบนะครับยิงแบลงค์กัน Zoraki สองเก้าหนึ่งสี่ นะฮะ วิธีใช้งานก็ปลดแมกกาซีนออกมานะครับผมแล้วก็เติมกระสุนกระสุนจะไม่มีหัวกระสุนนะครับเป็นหัวแบบนี้นะฮะสำหรับแบลงค์กันปืนเสียงเปล่านะครับ มีแต่เสียงเปล่าเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวทดสอบยิงสักสามนัดนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ ปืน แล้วก็ขึ้นลำหนึ่งครั้ง on กำลังเพลิงนะฮะลองปรับ safe ดูนะครับเข้า safe ยิงไม่ได้นะครับผมอ่าลด safe ลงมาเหนี่ยวไกลลองดูนะครับผม อ่า โอเคนะครับผมลูกหมดก็สามารถค้างสไลด์ได้นะครับนี่เสียงดังมากนะครับวิ่งเลยเนี่ยเห็นไหมควันขโมงเลยนะฮะ ครับสำหรับวิธีการถอดทำความสะอาดปืนนะฮะขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเคลียร์ปืนก่อนอ่าแมกกาซีนออกมานะครับปืนปลอดภัยแล้วก็ ขึ้นสไลด์ร่างกายที่ทางปลอดภัยนะครับปืนไม่มีอะไรแล้วนะฮะปืนปลอดภัยจากนั้นให้เราง้างนกก่อนนะครับหรือว่าขึ้นลำก่อนหนึ่งครั้งนะครับทำให้เราสามารถเลื่อนสไลด์ถอยหลังได้นั่นเองนะครับถ้าเราไม่ง้างนกมันก็จะมีแรงต้าน เราจะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับมันจะมีช่องตรงสไลด์นะครับกับตรงร่องตรงนี้นะฮะตัวแขวนสไลด์เราเลื่อนมันมาแบบนี้นะครับให้มาตรงกันก่อนนะให้ช่องสองช่องเนี่ยให้ตรงกันแบบนี้จากนั้นเราก็หยิบตัวแขวนสไลด์นะครับออกมาได้เลยง่ายๆนะฮะแล้วก็เลื่อนตัวสไลด์มาด้านหลังสุด ยกขึ้นแล้วก็ค่อยๆปล่อยนะครับ แนะนำว่าทำในพื้นที่ปิดนะ ในการถอดปืนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวชิ้นส่วนพวกสปริง guide rod อะไรพวกนี้มันจะเด้งแล้วก็หายนะครับหาไม่เจอนั่นเอง ชิ้นส่วนก็มีเท่านี้นะครับสำหรับปืนไม่มีอะไรเยอะแยะมีตัวแมกกาซีนนะครับตัวชุดล่างนะครับ guide rod บูช guide rod ตัวสไลด์นะครับกับตัวแขวนสไลด์เท่านี้เองนะฮะ ตัวปืนนะครับจะสังเกตได้ว่าตรงลำกล้องปืนกับตัวเฟรมปืนนะครับจะถูกยึดติดกันนะ แบลงค์กันก็เลยต้องถอดปืนโดยการถอยสไลด์ถอยหลังแล้วก็ยกขึ้นนั่นเองตรงนี้เขาทำไว้เพื่อป้องกันการนำไปดัดแปลงนะครับจึงทำให้เป็นชิ้นส่วนเดียวกันโอเคมาดูว่าส่วนไหนเป็นเหล็กกันบ้างนะครับใช้แม่เหล็กดูดนะ แม่เหล็กดูดติดนะครับสำหรับลำกล้องปืนเนี่ยแม่เหล็กดูดติดนะแต่ว่าติดไม่ค่อยแน่นนะครับเพราะว่ามันจะติดจากเหล็กกั้นภายในนะครับอ่าส่วนภายนอกอันนี้จะเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะผสมประเภทซิงค์อลลอยนะครับหรือว่าอลูมิเนียมอลลอยนั่นเองนะอ่าก็จะมีความแข็งแรงทนทานนะครับนิยมมาทำปืนเหมือนกันนะครับสำหรับตัวอลลอยแต่ว่ามันไม่ใช่เหล็กแท้นั่นเองนะฮะชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กแท้เขาจะเน้นเขาจะใช้ตรงนี้นะครับเน้นในส่วนที่เป็นเหล็กเนี่ยเป็นขาเตะปอกนะครับตรงนี้เป็นเหล็กทั้งอัน ตรงแท่ง ตรงนกสับนะครับก็จะฝังด้วยเหล็กแบบนี้นะครับอ่าตรงนี้ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็นเหล็กแท้นะฮะอ่า ก็มีประมาณนี้นะครับผมชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กแล้วก็ตัวแมกกาซีนอันนี้แมกกาซีนเป็นเหล็กแน่นอนนะครับทั้งอัน guide rod นะครับ guide rod ตัวนี้อ่าเป็นเหล็กนะครับทั้งอันแล้วก็ด้านล่างของ guide rod จะมี O-ring นะครับเป็นยางบัฟอีกชั้นหนึ่งสำหรับรุ่นนี้นะครับทำให้ซับแรงของตัวสไลด์ได้ดีนั่นเองอ่าประมาณนี้นะฮะใส่กลับเข้าไปนะครับตัวสปริง guide rod ตรงสไลด์นะครับอ่าสไลด์เป็นโลหะนะครับเสียงกังวานนะแต่ไม่ใช่เหล็กนะครับจะเป็นเหล็กตรงห้องเข็มแบบนี้นะครับห้องเข็มตรงนี้เป็นเหล็กแม่เหล็กดูดติดรอยเลยนะฮะแล้วก็เข็มแทงชนวนเป็นเหล็กแท้ ด้านบนนะครับตัวขอหลังปอกเป็นเหล็กแท้นะฮะอ่าก็จะเน้นในชิ้นส่วนที่ต้องการความคงทนแข็งแรงนะครับความหนาของสไลด์ก็อยู่ที่สี่มิลนะครับมาตรฐานของตัวแบลงค์กัน อ่าตัวนี้ไม่ใช่เหล็กนะครับ โอเคก็ประมาณนี้วิธีการล้างนะครับเราก็จะต้องหาอะไรมาลองกันก่อนแบบนี้ ใช้น้ำยาทีบอศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับในการล้างไม่มีกลิ่นนะครับป้องกันสนิมล้างคราบตะกั่วคราบเขม่าวดินปืนไม่ทำลายลูกยางโพลิเมอร์นะฮะสามารถเอาไปใช้ล้างปืนจริงได้นะแถมผ้าไปให้ เราก็จะฉีดบริเวณที่มีเขม่านะครับซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้ยิงจริงๆนะครับเอามาสาธิตให้ดูมันก็เลยไม่มีเขม่าเราฉีดเข้าไปก่อนแล้วเราก็ใช้แส้นะครับตามเข้ามาในการขัดพวกคราบเขม่านะฮะขัดตามซอกของสไลด์นะครับชิ้นส่วนต่างๆ เมื่อขัดเสร็จเราก็ใช้เป็นน้ำยานะครับฉีดอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เช็ดออกด้วยผ้านั้นเท่านั้นเองนะครับมันก็จะหลุดออกมาได้ง่ายอันนี้คือวิธีการเช็ด แล้วก็ด้านบนนะครับตัวสไลด์มันจะเป็นเขม่าแล้วก็ฉีดเข้ามานะครับบริเวณ แล้วก็ใช้เป็นแส้นะครับในการขัด อ่าแล้วก็ฉีดซ้ำนะครับเพื่อล้างออก แล้วก็เช็ด เท่านี้เองนะครับผมวิธีการทำความสะอาดปืนนะส่วนวิธีการประกอบกลับนะครับเราก็ จะประกอบกลับโดยการใส่ตัว guide rod นะครับ bush guide rod ลงมาแบบนี้ อ่า แล้วเราก็นำตัวสไลด์นะครับ ใส่เข้าไปรูล่างเป็นรู guide rod รูบนจะเป็นรูลำกล้องนะเราดึงถอยหลังพับลงแบบนี้ แล้วก็นำตัวเป็นตัวสำหรับ take down นะครับแล้วก็เป็นตัวแขวนสไลด์เนี่ยมันสามารถดิ้นได้นะรุ่นเนี่ยมันจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นเป็นสองชิ้นนะครับดิ้นได้มีสปริงอยู่ข้างในนะเนี่ย อ่าเวลาเราใส่เราก็ต้องเลื่อนตรงนี้ให้ตรงกันนะครับตำแหน่งอ่าเลื่อนมาตรงนี้ให้ตรงก่อนแล้วก็นำตัวแขวนสไลด์ใส่เข้ามาพร้อมกับบิดขึ้นลงนะครับ นี่พร้อมออกแรงกดนิดนึง อ่าเราต้องออกแรงกดนะครับขึ้นลงออกแรงกดจึ๊บ อ่าใส่ให้ตรงกันก่อน จึ๊บ ตัวนี้รู้สึกว่าแน่นนะฮะ อ่าออกแรงกดเข้ามา อ่าประมาณนี้ โอเคสองขยักนะครับเราต้องทำให้ถูกจังหวะนะมันมีตัวสปริงคอยดึงแล้วก็เราก็กดลงไปปุ๊บ อ่าเรียบร้อยขึ้นลำ ตอนไกลที่อ่าใส่แมกกาซีนถ้าขึ้นลำแล้วแขวนสไลด์ได้แสดงว่าประกอบถูกต้องนะครับ เอาลงมาเหนี่ยวไกอ่าโอเคประมาณนี้นะครับผมวิธีการถอดทำความสะอาดล้างปืนวิธีการใช้งานสเปคของตัวปืนนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสอบถามและก็สั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับตอนนี้ก็แบลงค์กันมีจำนวนจำกัดทุกรุ่นนะฮะรอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะเขาไม่ให้นำเข้าแล้วสนใจสั่งผ่านไลน์ได้เลยครับก่อนที่ของจะหมดนะฮะ
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ